ค่ะก่อนที่เราจะอยู่กันจนง่วงนอนไปมากกว่านี้หนูว่าเราย้ายมุมมาดีกว่าค่ะ
ถูกค่ะ
เอ๊ะแต่นั่นมันตู้เสื้อผ้านี่นะดูนี่จะมีเสื้อผ้าเยอะเท่าราวบ้านหนูหรือเปล่า
ไม่เยอะค่ะ
แต่มีเสื้อผ้าแฟนคลับที่ซื้อเสื้อผ้าให้หนูเนี่ยก็มีซื้อมาให้นัตตี้ด้วยเพราะเขาบอกว่า
ใส่คู่กันนี่
เขาก็เอ็นดูนัตตี้เขาอยากเห็นเราใส่คู่กันอะไรอย่างนี้เป็นเสื้อผ้าเหมือนกันก็ยังนัดหาวันนัดใส่เหมือนกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ใช่ อืม
มีโอกาสก็จะใส่ให้ดูแล้วกัน <laughs> นี่
โอเค
ไหนตัวไหนที่บอกว่าเหมือนกันที่เขาใส่มาวันนี้
นี่
นี่เห็นไหมมันจะคล้ายๆกันเป็นเนี่ยเป็นดูโอกันอะไรอย่างงี้
แต่ว่าสีกระโปรงไม่เหมือนกันนี่
ใช่ค่ะ
อันนี้บ้านนิวก็มี
อย่าง ใช่ อันนี้บ้านหนูก็มีนี่ก็มี
กางเกงตัวนี้ก็เคยแบบใส่คู่กันไปแล้วนี
นี่ก็มี อันนี้ก็เคยใส่คู่กันของหนูจะเป็นสีชมพูและเนี่ยที่นัตตี้ใส่อยู่หนูก็จะมีสีแดง
่ ได้
ปกติเนี่ยนัตตี้ซื้อเสื้อผ้าเองหรือว่าแม่ซื้อให้หรือว่าใครอะไรยังไงจัดการให้อะไรอย่างนี้
มันก็จะเป็นแบบว่าบางทีเวลาไปกับแม่อย่างเงี้ยก็จะแบบเถียงกันนิดหน่อยแบบว่าจะเอาตัวนี้แม่ก็จะเอาตัวนี้สุดท้ายก็ต้องซื้อไป2ตัวอะไรเงี้ยให้ใส่คู่กัน
<laughs> มันฟุ่มเฟือยตรงนี้แล้ว
ใช่ ก็จะแบบซื้อเองบ้างให้แม่เลือกให้บ้างอย่างงี้
โอ๊ยปวดฉี่อ่ะขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
อ่ะป้า
เออ
ห้องน้ำขอบอกว่ามันมีความพิเศษของห้องน้ำหนูด้วย
นี่ก็ ทำไมมันมียานอวกาศหรือเปล่า
เพราะห้องน้ำเขาอ่ะมัน connection ได้
มัน connection ยังไง
connection แบบนี้ ตาดา
อะไรเนี่ย
นี่
อ๋อ
อันนี้ค่ะคือห้อง my mother เป็นห้องของแม่หนูค่ะนี่ค่ะก็สำหรับห้องนี้นะคะ โอ้ยเนี่ยค่ะตัวเนี้ยค่ะที่มันนอนด้วยเนี่ยค่ะก็แม่ค่ะก็จะนอนกับนาโนค่ะช่วยหยุดวิ่งทีค่ะแม่ก็จะนอนกับนาโนนะคะแล้วก็มันก็จะมีบางทีที่แบบว่าหนูมานอนด้วยก็จะแบบมีฟูกอยู่ข้างล่างเตรียมไว้เลยค่ะนี่
อันนี้ก็อุ๊ยนี่ขิมหรือเปล่าที่บอกใช่ไหม
โอ้ยใช่ใช่ใช่แล้ว
นัตตี้ตีโชว์เลยดีกว่า
โอ้ยจะดีเหรอ
มาทั้งทีต้องตีโชว์มาแกะเลย
พูดถึงเรื่องครีมตัวนี้แบบว่าแม่สมัยแบบแม่ยังสาวๆอยู่เลยรู้ปะแบบว่าจนตอนนี้จากสยามวาทิตเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นไทยวาทิตตั้งนานแล้ว
นานมากจริงๆนานมาก
นานมากนานมากค่ะแบบว่าเป็นขิมสมัยแม่แล้วก็ตกทอดมาถึงรุ่นลูกก็กะจะเก็บไว้ให้รุ่นหลานแม่ด้วยอ่ะนี่แต่ตอนเอาออกมาครั้งแรกนี่แบบเห็นสภาพแล้ว
ค่ะ ปวกเปิดขึ้นเลยไหม
ปวกขึ้นเลยจ้า
เนี่ยแล้วเวลานานขนาดเนี้ยสายเพี้ยนบ้างไหม
เพี้ยนเพี้ยนเลยจ้าก็แบบว่าเพี้ยนนิดนึงเพราะว่าพูดถึงว่าเรื่องสายเพี้ยนเนี่ยมันก็แบบไม่ได้เล่นมานานแล้วอะไรอย่างงี้ก็แบบวันนี้จะมาตีโชว์ทาวน์โมเมนต์เลยถ้าเพี้ยนไปบ้างก็
เพี้ยน อืม
<laughs> เดี๋ยวได้ให้อภัยด้วยนะคะ เอาเลยนะเอายัง
อืม
เนี่ยเดี๋ยวสอนนิวตีด้วยเลย น่าเป็นไงล่ะจ้าเพี้ยนเลยจ้า ดนตรีทันสมัย จบเย้ จบค่ะ
สุดยอด เห็นอย่างเงี้ย เห็นตี้เก่งอย่างเงี้ย เคยไปตีออกงานที่ไหนบ้างไหม
ก็แบบว่าตีออกงานเนี่ยตอนนั้นก็แบบว่าตีแค่แบบเหมือนตีในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าตีในโรงเรียนก็ไม่ค่อยแบบได้ไปตีที่ไหนหรอก <laughs> ก็ยังไม่เก่งมากก็ยังไม่เก่งมากก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ไปตีที่ไหน
แต่เมื่อกี้เห็นลีลา Natty เนี่ยตีซะ เปรี้ยวลีลาการ
เปรี้ยวเลยจ้า
ลีลาของเธอในการตีขิมมานะคะ เปรี้ยวมากจริงๆ ก็อยากให้เธอสอนดิฉันนะคะก็อยากจะเล่นเป็นบ้างสักเพลงสองเพลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย step แรกเลยนิวง่ายมาก เพลงแรกที่ทุกคนต้องเรียนตอนตีขิมนิวเคยเรียนไหม
ลองเล่นดิอาจจะเป่าขลุ่ย
โดลาลาลาโดลา
เพลงนี้แหละที่หนูหัดเล่นเพลงแรก
โดซอนซอนซอน
โดลาลาลามีซอนมีเลโด ขอบคุณค่ะสำหรับการสอนวันนี้เป็นการสอนที่ชัดเจนมากจริงๆอะนะคะ
โอเคนิวเชิญมานั่งนี้เลย
อันไหนโน้ตอะไรบอกมาอันนี้อะไร
โด
เรมีฟาซอนลาใช่ไหม
ทีทีโดเรมีฟา
ทีโดเรมี
ฟาลาลา
ดูเหมือนเป็นนะ
ดีดี
เฮ้ยท่านผู้ชมคะมันยากมากจริงๆ
ลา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 ไม่ใช่ อ๋อ
โอ้ย ท่านผู้ชมคะมันยากมากจริงๆ เอ้ย Natty คะ
ค่ะ
คือขอบคุณสำหรับการสอนทักษะเบื้องต้นวันนี้นะคะก็เดี๋ยวกลับบ้านไปจะไปฝึกมาแล้วเดี๋ยววันหลัง
ค่ะแน่นอน อ่า
ค่อยมาเล่นเป็นเพลงด้วยกันใหม่นะคะ
โอเคได้
แต่ตอนเนี้ย เมื่อกี้เราไปสัญญากับแม่ไว้ว่าจะไปคุยกับแม่นี่นานมากเราเดินไปเที่ยวบ้านถือว่าเรายังไม่ได้คุยเจ้าของบ้านเลยค่ะ
ใช่
งั้นเราก็ไปคุยกับแม่ Natty ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บขิมก็ได้โอเค
อ่ะโอเค
ไปเลย
เย่ไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับดิฉันคนธนันวัฒนาชาติวงศ์ค่ะพบกับรายการคนธนันเกิดมาคุยนะคะ วันนี้ค่ะมีแขกรับเชิญค่ะคุณเยาวภาพิพัฒน์ชัยศิริและ Natty ค่ะณชพัฒน์พิพัฒน์ชัยศิริค่ะเชิญพบกับพวกเขาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้คือคุณแม่ของ
สวัสดี
Natty ค่ะอันนี้ก็คือลูกชายของคุณแม่
ค่ะ
Natty จะบอกของหนูก็ไม่ใช่แล้วก็
นาโน
Natty โผล่หน้ามาหน่อย
โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย
สวัสดีค่ะชื่อ
เรียวหัวยุ่งเลยทีเดียว
โอ้โหผม ค่ะ
แล้วก็นั่นคือคุณยายสวัสดีค่ะ
คุณยายชื่อเยาวเรศค่ะ
Natty เมาส์คุณแม่ไปแล้วถึงเวลาคุณแม่เมาส์
อืม
Natty บ้างนัตตี้อยู่บ้านนี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ นัตตี้อยู่บ้านเหรอคะเรียบร้อยมากค่ะ
อุ้ยตายแล้วบ้านนี้เขาก็สินสอดกันทั้งบ้านเลย
เรียบร้อยเหมือนผ้ายัดไว้ในตู้ค่ะ
เหมือนบ้านหนูเลยค่ะ ที่ว่ายัดไว้เนี่ยยัดไว้ยังไงคะแม่
โอ้ก็คือเวลาจะทำอะไรแต่ละทีนะคะ
ค่ะ
ต้องเรียกแล้วเรียกอีกค่ะโอ้โห
ไม่ต่างจากหนูรู้สึกสะเทือนใจเลยค่ะ
ค่ะ เวลาที่เรียบร้อยของเขาเลยก็คือไม่ฟังอะไรเลยก็คืออ่านหนังสือค่ะ
อ่านหนังสือ
ค่ะอ่านหนังสือนี่
อ่านหนังสือนี่อ่านหนังสืออะไรคะ
หนังสือนิยายค่ะ
นิยายหรือเปล่าคะ น่าถูกต้อง สองคนพี่น้องเนี่ยเห็นรักกันขนาดเนี้ย ในความเป็นจริงแล้วทะเลาะกันบ้างไหมคะ
โอ้ยไม่ทะเลาะกันเลยค่ะทุกวันเลยค่ะ
มันแปลว่าอะไรคะคุณแม่คะ ไม่เคยค่ะทุกวัน มันแปลว่าอะไรคะ
ก็ Natty ชอบแกล้งน้องค่ะ
ไม่ได้แกล้ง
ค่ะชอบแกล้งน้อง
นัตตี้ชอบแกล้งน้องใช่ไหมใช่นัตตี้ชอบปล่อยดาบใส่น้องป่ะคะแม่
ชาปล่อยดาบประมาณนั้น
ปล่อยดาบ คุณแม่ก็ยังบอกว่าลูกสาวปล่อยดาบ ลูกสาวนี่เคยปล่อยดาบอะไรใส่คุณแม่บ้างไหมคะ
แต่น้อง ประจำ
ประจำ
แม่ชีล่า
อาทิเช่น
ก็บางทีเวลาที่แม่แต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าโอ้โหมาจากไหนเนี่ย
เปรี้ยว
ขอร้องขอร้องเขาบอกถ้าไปก็ไปคนเดียวอะไรเงี้ยโอ้
แรงตรงนี้นะคะลูกทิ้งแม่แล้วค่ะ
เนี่ยแหละค่ะเนี่ยแหละค่ะดาบ
ค่ะแล้วก็เห็นแม่ลูกเนี่ยดูรักกันสนิทกันขนาดนี้ มีอะไรที่จะสามารถแบบอธิบายให้คนดูเห็นภาพได้บ้างว่าแบบแบบเรารักกันขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
อ๋อก็ขอซึ้งนิดนึงสมัยก่อนลำบากมากค่ะอยู่กันสองคน อย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาแล้ว <laughs> เดี๋ยวถึงแล้วจะบอก
อยาก ขอประทานอภัยเลยค่ะ ได้ค่ะ
ก็
โอเคค่ะ 5 4 3
<laughs> ก็เคยที่ ขนาดว่าทานข้าวอะไรเงี้ยค่ะก็ มีข้าวอยู่จานหนึ่งก็บอกว่า ทำยังไงดีคือมีแค่จานเดียวอะไรเงี้ยก็เลยจะให้ลูกทานก่อนทีนี้ Natty เป็นคนทานน้อยแม่ก็โอเคอะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งได้
ค่ะ
Natty ยังทานครึ่งหนึ่งไม่หมดเลยอะ เขาก็บอกว่าเขาอิ่มแล้วแม่ถึงทานคือถามว่าเล็กๆเนี่ยคือเขาลำบากกับเรามาก
อืม อืม
แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยคือเขาทำงานเนี่ย ทุกบาททุกสตางค์เขาจะให้แม่หมด
อื
เขาจะไม่มีงองแงว่าเอาคือหนูทำงานนะเอามาอะไรเงี้ยมีเพิ่งช่วงนี้แหละ
ม
<laughs> เปล่า
เนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตอนแรกฟังมาก็น้ำตาคลอแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ช่วยซูมหน้าดิฉันค่ะคือตอนฟังมาน้ำตาก็คลอจะไหลแล้วค่ะเน้นว่าตอนนี้เอาคืน
เปล่าไม่ใช่แม่พูดยังไม่จบ
ร่วงเลยค่ะ
มีช่วงนี้แหละค่ะที่เขาบอกว่าเขาอะรู้สึกภูมิใจ
อ๋อ
เขารู้สึกดีใจที่เขาสามารถคือทำให้แม่ได้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนี้
โอเคโอเค อ๋อ เกือบพลาดแล้วท่านผู้ชมคะ
ได้เวลาร้องไห้แล้วค่ะ
เคมีพันนี้ค่ะทำให้รู้เลย น้ำตาจะไหลค่ะท่านผู้ชมจริงๆเมื่อกี้น้ำตาแอบคลอมากจริงๆอันนี้เรื่องจริงเมื่อกี้แอบซึ้งน้ำตาคลอเลยทีเดียว
เอาพัดลมเข้าตาฉัดเลย
Natty เนี่ยเป็นคนชอบปล่อยดาบอย่างเงี้ยขี้อ้อนบ้างไหมคะ
โอ้โหอ้อนมากเวลา
อ้อนมายิ่งเวลาจะเอาของนี่ใช่ไหม
เออ
เออ
ทำไมรู้
มันเป็นเหมือนกันไงมันเป็นเหมือนกันไง
เป็นเหมือนกัน เวลานอนนี่ก็จะกอดตลอดเวลาจากแม่นิดนึงก็จะส่งแม่เสร็จละคิดถึงมามานะคะรักนะอะไรเงี้ยตลอดเขา จะห่างไม่ค่อยได้
เห็นคุณยายนั่งเงียบๆอย่างนี้สัมภาษณ์คุณยายบ้างดีกว่า คุณยายเมาส์คุณหลานๆหน่อยดีกว่าค่ะ
อ๋อ ให้เมาส์เหรอคะให้พูดตรงๆเลยนะ
ค่ะ
นี่คนนี้เป็นคนขี้กลัวผี
เฮ้ย
นะ
ไม่เจ๋ง
แล้วนอนคนเดียวก็ไม่ได้แต่ว่านิสัยดีรักยายรักน้องรักแม่รักเพื่อนเพื่อนทุกคนเลยก็อาจจะรำคาญเขาอะนะ เขารักเพื่อนมากโดยเฉพาะนิวเนี่ยโอ้น้ำตาไหลน้ำตาออกคิดถึ
ใช่เหรอ
งบอกรักนิวมากรักนิวมากรู้แล้วว่านิวเนี่ยรักเขาพอตอนที่เขาออกแล้วนะคะนิวจะร้องไห้ก่อนเพื่อนเลย
ไม่ใช่
มากอดแล้วก็ร้องไห้ก่อนเพื่อนเลยนะเขาก็เลยซึ้งว่าอ๋อเขารู้แล้วว่าน้องนิวเนี่ยรักเขาไม่ได้มีอะไรกับเขาเลย
ค่ะ โอ๊ยตายคะท่านผู้ชมคะ
เป็นไร
ท้องร้องค่ะคุณแม่
โอ
หนูว่าเราคุยกันมานานแล้ว
้
นี่มันก็เย็นแล้วนะแม่
แม่ก็ว่างั้น นั่นน่ะสิ
คุณแม่หิวหรือยังคะ
แดดก็ไม่มีละนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะ
แต่หนูหนักแล้วค่ะ
เอาเหรอเออใช่เมื่อกี้แม่ได้ยินเสียง
ใช่ไหมดังคลืดคราดเลยใช่ไหม
อืมนั่นแหละ
วันนี้คุณแม่มีร้านอะไรที่จะพาไปหรือเปล่าคะ
โอ
ร้านเด็ดๆของคุณแม่เนี่ย
้ยนี่เลยนี่เลยร้านโปรดของ Natty เลย
ตายแล้ว
เออคิดอะไรไม่ออกไปร้านนี้เลยค่ะแม่เตรียมไว้ละเดี๋ยวแม่พาไป
ใช่ Natty กินอะไรทำไมมันถึงไม่อ้วนเลยจะไปกินร้านนั้นตลอดไปกินไหมแม่
เดี๋ยว นี่จะออกไปร้านอาหารใช่ไหม
ถ้าพี่แต่งหนูก็แต่งด้วย
หนูก็แต่งด้วยค่ะก็ขอไปสวยหน่อยดีกว่าแบบไปร้านอาหารแบบนี้แบบไม่เอาอ่ะ
นัตตี้อย่าพูดอย่างนั้นสิคะรู้สึกสะเทือนใจไก่บ้านเปลี่ยนอะไรไม่ทันเลยอะ
อ้าว
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณยายคุณแม่แล้วก็บ้านนะน้องนาโนนัตตี้ค่ะที่ให้เรามาเยี่ยมชมวันนี้ค่ะแล้วตอนนี้ก็ให้สาวน้อยของเราไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่ของนัตตี้เนี่ยพาเราไปร้านประจำที่นัตตี้ไปกินกันใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เย้
ค่ะตอนนี้ก็อยู่กันที่
ร้าน 8903 สเต็กค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยชื่อว่าร้านสเต็กทูเดย์แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเป็น8903
หิวอ่ะ
สเต็ก
แต่ตอนนี้หนูหิวมากแต่ว่าพ่อแม่ของพวกเราเนี่ยคุณ
ล่วงหน้าเลยจ้า
แม่ของพวกเราเนี่ยมาล่วงหน้าเลยจ้าขับรถมาพร้อมกันแต่ว่าทิ้งพวกเราไปแล้วไปจองโต๊ะสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วมั้งคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราตามไปนั่งกินด้วยกันดีกว่าค่ะ
ใช่ไปตามพวกเรามาเย้
ค่ะ ตอนนี้ก็นี่มาอยู่ในร้านแล้วหิวมากเลย คุณแม่ Natty คะคุณแม่เนี่ยติดใจแบบรสชาติอะไรที่แบบมันเป็นแบบรสเด็ดอะไรอย่างนี้
คือร้านเนี้ยเขาให้คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ อันนี้สำคัญค่ะ
อันนี้คือประเด็น
ประเด็น
แล้วรสชาติเนี่ยค่ะเป็นยังไง
รสชาติเขากลมกล่อมมากอย่าง pork chop นะที่ต้องบอก pork chop เป็นไงลูก
เขาชอบบอกว่าแบบมันเยอะมากแบบอร่อยมากเนื้อนี่แบบนุ่มกรอบพอเลยค่ะ
รอช้าไม่ได้แล้วค่ะ เราสั่งกันเลยดีกว่าค่ะ
นั่นน่ะสิคะ
เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรนะจ๊อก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 
อ่ะรับก่อน
โอ้ย สเต็กค่ะ
อันนี้ของหนูค่ะของหนู ของหนูมีสลัดกับสเต็กปลานี่
โอ้ยท่าทางนิวจะหิวจัดนะสั่ง
นี
ค่ะ
่
2 เมนูเลย
น่ากินมาก
ค่ะโอ้โห
โอ้โห
ใช่
เลยป้านิว
โอ้ยเห็นแล้วน้ำย่อยไหลกระชุดกระชุด ขอลองชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง Natty ชิมหน่อย อันนี้ pork chop ค่ะ ยังไม่ได้เคี้ยว
เยี่ยมค่ะ
อร่อยมากค่ะ เนื้อนุ่มมาก ถ้าท่านผู้ชมอยากทานเนี่ยจะต้องตามมาที่ร้าน
8903 สเต็กค่ะ
อยู่ที่
นี่ ตัวอยู่ในถนนเพชรเกษม81ค่ะข้างๆใกล้ๆกับหมู่บ้านพุตานค่ะนี่
ค่ะคุณแม่คะ
ณจุดนี้ต้องชิมจริงค่ะ
หนูว่า เราจะคุยต่อไปคงไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้น้ำย่อยเต็มกระเพาะเลยค่ะคุณแม่ และตอนนี้หนูหิวมากไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่ Natty มาก แล้วขอบคุณ Natty ขอบคุณน้องนาโน แล้วก็ขอบคุณคุณยายด้วยที่ให้เรามาเยี่ยมชมบ้านวันนี้ค่ะ แล้วในเทปหน้าเราจะไปบ้านใครกันต่อก็คอยติดตามชมนะคะ True Moment ค่ะ
บ๊ายบาย